สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำการตั้งค่าอัตราพลังงานชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าต่อหน่วยที่ใช้ในการชาร์จนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้ลูกค้าเข้ามาที่แอป autel ค่ะ จากนั้นนะคะให้กดคำว่าฉันค่ะ และต่อไปนะคะให้กดคำว่าเครื่องชาร์จของฉันค่ะ กดอีกครั้งนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ให้เรากดคำว่าการกำหนดราคาค่ะ ราคาพลังงานที่เราต้องกำหนดเองนะคะ กดคำว่าเปลี่ยนค่ะ ค่ะ หน้าจอจะแสดงการกำหนดราคานะคะ สมมุติว่าวิธีทำซ้ำ เรากดเลือกวันทำการต่อวันสุดสัปดาห์ ช่วงเวลานะคะ สมมุติว่าเราเลือกเป็น2 segment ต่อเวลาใช้งาน สีเขียวนะคะ คือช่วงเวลา off peak คือช่วงเวลากลางคืน เวลาตั้งแต่ 4 ทุ่มจนถึง 9 โมงเช้า อัตราค่าไฟจะต่ำ ส่วนสีส้มนะคะ คือช่วงเวลา on peak คือช่วงเวลากลางวัน เวลาเราจะตั้งเป็น 9 โมงถึง 4 ทุ่ม อัตราค่าไฟจะสูง สมมุติว่าเราตั้งช่วงเวลาการ on peak กับ off peak แล้วนะคะ สมมติว่าตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 4 ทุ่ม ค่าไฟอยู่ที่ 2 บาทต่อหน่วยนะคะ ส่วนช่วงเวลา 9 โมงถึง 4 ทุ่ม สมมติว่าค่าไฟอยู่ที่ 4 บาทต่อหน่วย และหลังจากนั้นนะคะ ให้เรากดคำว่าถัดไป วันสุดสัปดาห์นะคะ เราจะเลือกเป็น 1 segment ต่อราคาเฉลี่ยนะคะ วันหยุดสุดสัปดาห์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ช่วงเวลา off peak ค่ะ ทั้งวันอัตราค่าไฟจะต่ำกว่านะคะ สมมติว่า ราคาประมาณ 2 บาทต่อหน่วย จากนั้นให้เรากดคำว่าถัดไปค่ะ และการกำหนดราคานะคะ ที่เรากำหนดจะถูกบันทึกค่ะ